มาระโก บทที่ 6 พระเยซูเสด็จออกจากที่นั่นไปยังภูมิลำเนาของพระองค์และพวกสาวกก็ตามพระองค์ไป พอถึงวันสะบาโตพระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในธรรมศาลา และคนจำนวนมากที่ได้ยินพระองค์ก็ประหลาดใจพูดกันว่า
คนนี้ได้ความคิดแบบนี้มาจากไหน ปัญญาที่เขาได้รับเป็นปัญญาแบบไหนกันนี่ ถึงได้ทำการอัศจรรย์เหล่านี้
คนนี้เป็นช่างไม้ลูกของมารีไม่ใช่หรือ ยากอบ โยเซฟ ยูดาส และซีโมน ก็เป็นน้องชายของเขาไม่ใช่หรือ และน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือ
พวกเขาจึงขัดเคืองใจในตัวพระองค์ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
ผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาดความเคารพนับถือ เว้นแต่ในเมืองของตน และในท่ามกลางญาติพี่น้องของตน และในวงวานของตน
พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ เว้นแต่วางพระหัตถ์ถูกต้องคนเจ็บบางคนให้หายโรค และพระองค์ประหลาดพระทัยที่พวกเขาไม่มีความเชื่อแล้วพระองค์จึงเสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านโดยรอบ พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมา แล้วทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่คู่ และประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายออกได้ พระองค์ตรัสกำชับพวกเขาไม่ให้เอาอะไรไปใช้ตามทาง เว้นแต่ไม้เท้า ไม่ให้เอาอาหารหรือกระเป๋าหรือเงินใส่เข็มขัดไป แต่ให้สวมรองเท้าและไม่ให้สวมเสื้อสองตัว
แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า เมื่อเข้าอาศัยในบ้านไม่ว่าที่ไหน ให้อาศัยในบ้านนั้นจนกว่าจะออกจากเมืองนั้น ถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่าน เมื่อจะออกจากที่นั่นจงสะบัดผงคลีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออก ส่อให้เห็นความผิดของพวกเขา
พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่ พวกเขาขับผีออกหลายตน และเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรค กษัตริย์เฮโรดทรงทราบเรื่องของพระองค์ เพราะว่าพระนามของพระเยซูเป็นที่เลื่องลือ บางคนพูดว่า
ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เพราะเหตุนี้เขาถึงทำการอัศจรรย์ได้
แต่บางคนว่า
เขาเป็นเอลียา
ส่วนคนอื่นๆว่า
เขาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนคนหนึ่งในผู้เผยพระวจนะในอดีต
เมื่อเฮโรดทรงได้ยินจึงตรัสว่า
จอห์น คนที่เราตัดศีรษะเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว
เพราะว่าเฮโรดทรงใช้คนไปจับยอนมาล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพื่อเห็นแก่นางเฮโรเดียสชายาของฟิลิปพระอนุชาของพระองค์ เนื่องจากเฮโรดอภิเษกสมรสกับนาง เพราะยอนเคยทูลเฮโรดว่า
ท่านไม่มีสิทธิ์รับชายาของพระอนุชามาเป็นพระชายาของตัวเอง
นางเฮโรเดียสจึงผูกพยาบาทยอนและปรารถนาจะประหารท่านเสียแต่ประหารไม่ได้เพราะเฮโรดทรงเกรงกลัวยอน เนื่องจากทรงทราบว่าท่านเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์ เฮโรดจึงทรงปกป้องท่านไว้ เมื่อเฮโรดทรงได้ยินคำสั่งสอนของท่านก็ทรงฉงนสนเท่แต่ก็ยังทรงยินดีที่จะฟัง อยู่มาวันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะคือเป็นวันฉลองการประสูติของเฮโรด เฮโรดทรงจัดงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญสำคัญทั้งหลายในแคว้นกาลิลี เมื่อบุตรีของเฮโรเดียสเข้ามาเต้นรำทำให้กษัตริย์เฮโรดและแขกทั้งปวงชอบใจ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงสาวว่า
เจ้าจะขอสิ่งใดเราจะให้สิ่งนั้น
และกษัตริย์ทรงปฏิญาณว่า
เจ้าจะขอสิ่งใดๆก็ตามเราจะให้สิ่งนั้นแก่เจ้าจนถึงกึ่งราชสมบัติ
นางจึงออกไปถามมารดาว่า
ลูกจะขอสิ่งใดดี
มารดาจึงตอบว่า
จงขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเถิด
นางจึงรีบเข้าไปเฝ้ากษัตริย์ทันทีทูลว่า
หม่อมฉันขอศีรษะของยอนผู้ให้บัพติศมา ใส่ถาดมาให้หม่อมฉันเดี๋ยวนี้เลยเพคะ
กษัตริย์ก็ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่งแต่เพราะทรงปฏิญาณไว้แล้วและเพราะเห็นแก่หน้าแขกจึงขัดไม่ได้ กษัตริย์จึงรับสั่งให้เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอนมาทันที เพชฌฆาตก็ไปตัดศีรษะยอนในคุกแล้วใส่ถาดมาให้หญิงสาว หญิงสาวนั้นก็เอาไปให้แก่มารดาของตน เมื่อพวกศิษย์ของยอนรู้เรื่องก็มารับศพของท่านไปฝังไว้ในอุโมงค์ พวกอัครทูตมาห้อมล้อมพระเยซูและทูลถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสั่งสอน แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า
มาเถิดจงปลีกตัวออกมาหาที่สงบเพื่อหยุดพักสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่ามีคนไปมามากมายจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหารพระองค์จึงเสด็จลงเรือกับพวกสาวกไปอย่างที่สงบตามลำพัง ขณะที่ไปนั้นมีคนจำนวนมากเห็นและจำได้จึงพากันออกจากเมืองต่างๆวิ่งไปถึงที่หมายล่วงหน้าก่อนพวกของพระองค์ เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชน และพระองค์ทรงสงสารพวกเขา เพราะว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนพวกเขาหลายประการ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบจะค่ำแล้วพวกสาวกมาทูลพระองค์ว่า
ที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารและตอนนี้เวลาก็เย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเถิด พวกเขาจะได้ไปหาซื้ออาหารรับประทานตามชนบทและหมู่บ้านที่อยู่แถบนี้
แต่พระองค์ตรัสตอบพวกสาวกว่า
พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด
พวกเขาทูลพระองค์ว่า
จะให้พวกข้าพระองค์ใช้เงิน200เหรียญเดนาริอันไปซื้ออาหารให้พวกเขารับประทานหรือ
พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า
พวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อน ไปดูสิ
เมื่อทราบแล้วพวกเขาจึงทูลว่า
มีขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว
พระองค์จึงตรัสสั่งพวกเขาให้จัดคนทั้งหลายนั่งรวมกันที่หญ้าสดเป็นหมู่หมู่ ประชาชนก็นั่งรวมกันเป็นหมู่หมู่ หมู่ละ100 คนบ้าง50 คนบ้าง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวนั้นแล้ว ก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ เมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้นให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลาย ส่วนปลา2 ตัวนั้น พระองค์ก็ทรงแบ่งให้โดยทั่วกัน ทุกคนจึงได้กินจนอิ่ม ส่วนเศษขนมปังและปลาที่เหลือนั้น พวกเขาเก็บไว้ได้ถึง12 ตะกร้าเต็ม จำนวนคนที่รับประทานขนมปังเหล่านั้นมีผู้ชาย 5,000 คน แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้พวกสาวกลงเรือทันที และข้ามไปยังเมืองเบธไซดาก่อน ระหว่างที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้าน หลังจากพระองค์ทรงลาพวกเขาแล้ว ก็เสด็จขึ้นภูเขาเพื่อทรงอธิษฐานที่นั่น เมื่อค่ำลงเรือของพวกสาวกอยู่กลางทะเล ส่วนพระองค์ประทับอยู่บนฝั่งแต่ผู้เดียว แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกกำลังตีกรรเชียงด้วยความลำบาก เพราะทวนลมอยู่ พอถึงเวลายามที่สี่ พระองค์ทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปหาพวกเขา และพระองค์ทรงดำเนินเหมือนจะผ่านพวกเขาไป เมื่อพวกสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนทะเล พวกเขาคิดว่าเป็นผี แล้วพากันร้องเสียงดัง เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วก็กลัว แต่ในทันใดนั้น พระองค์แย้มพระโอษฐ์ตรัสกับพวกเขาว่า
ทำใจดีๆเถิด นี่เราเอง อย่ากลัวเลย
พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปหาพวกเขาบนเรือ แล้วลมก็สงบลง พวกสาวกก็ประหลาดใจเหลือที่จะกล่าว เพราะว่าพวกเขาเองยังไม่เข้าใจเรื่องขนมปังนั้น เนื่องจากใจของพวกเขายังแข็งกระด้างอยู่ หลังจากข้ามฟากไปก็จอดเรือที่แขวงเยนเนซาเรต เมื่อขึ้นจากเรือแล้ว คนทั้งหลายก็จำพระองค์ได้ทันที พวกเขารีบไปทั่วแว่นแคว้น และเอาคนเจ็บป่วยใส่แคร่หามมายังที่ซึ่งพวกเขาได้ยินว่าพระองค์ประทับอยู่ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน ในหมู่บ้าน ในเมือง หรือในชนบท ผู้คนก็เอาคนเจ็บป่วยมาวางกลางตลาด และทูลขออนุญาตจากพระองค์ที่จะได้แตะต้อง แม้เพียงชายฉลองพระองค์ และทุกคนที่ได้แตะต้อง